พระมหาไพวัลย์เทศน์ พวกเลี้ยงแมวคือพวกมีกรรม มาฟังกันนะคะ
ทำไงให้แมวรักเราบ้าง ไม่มีทางนะฮะ พวกเลี้ยงแมวคือพวกไม่มีอะไรทำ สภาพ ซื้อสัตว์มาเลี้ยงต้องเอาใจมันน้องขอก่อน คืออะไร เอามันมาเลี้ยงแล้วต้องเอาใจมันทุกอย่าง ไม่ทำอะไรเลย ขี้เยี่ยวต้องเก็บให้มันอีก พวกเลี้ยงแมวคือพวกมีกรรมนะฮะ ทาสแมวจะถล่มแล้วหนึ่ง พวกเลี้ยงแมวคือพวกมีกรรม ไม่ใช่แค่ว่างนะฮะ ต้องมีกรรมด้วยถึงจะเลี้ยงได้ สภาพ กับพ่อแม่เคยเก็บขี้เก็บเยี่ยวให้หรือเปล่านะ
กรรมหนักเลยกู มีตั้ง 30 ตัว ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง WRZ Cat Farm ด้วยนะคะ บ๊ายบาย